สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อาพูดนะครับว่าไม้แบตนะครับที่ลดราคาเยอะนะครับในช็อปร้านกีฬาดังๆนะครับมีความน่าซื้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่อันเพิ่งไปซื้อลูกแบตใหม่มานะครับแล้วก็เฮ้ยไปเจอนะครับ เขียนลดราคา 40-50% นะครับอุ้ยจาก 4,800 เหลือ 2,400 จาก 3,000 เหลือ 1,500 นะครับหลายคนนะอาจจะเห็นแล้วสงสัยว่าเฮ้ยมันของดีหรือเปล่านะครับพี่อันเขาบอกนะว่าเฮ้ยพี่อันไปลองแล้วแบบว่ามีความประทับใจหลายอย่างนะครับขนาดพี่อันนะครับเพิ่งซื้อนะครับไม้แบตนะครับเฮ้ยตัวท็อปของปีนี้มานะแล้วรุ่นท็อปของยี่ห้อด้วยนะครับพี่อันยังอยากได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับไอ้พวกที่มันเนี่ยลดนะครับเขาไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเพียงแต่ว่าเขาใช้เทคโนโลยีเก่านะครับก็คือว่าถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆนะอ่ะถ้าเกิดนะครับ Samsung Note นะรุ่นที่แพงที่สุดของ Samsung คือ Note ใช่ไหม Note เมื่อ3ปีก่อนเนี่ย กับมันราคา 20,000 กว่าบาทกับ Samsung อ่ะในเรทราคา 9,900 บาทเนี่ยคุณจะเลือกอะไรครับ แต่ Note มันตกรุ่นมา3ปีแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับพี่อันบอกเลยนะว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับมันเป็นของที่แบบอะไร ตกนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในเรื่องวัสดุเท่านั้นเองสิ่งที่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนกับไอ้พวกนั้นมีแค่อย่างเดียวนะครับคือกริปนะครับตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ไม้แบตที่มันมีอายุ4หรือ5ปีนะครับหรือ3ปีนะกริปที่เกิดไม่ใช้เนี่ยยังไงก็เสื่อมนะครับซึ่งเขาก็มีการแถมนะครับ ก็สามารถนะครับเอามาเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ เนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึงเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่นว่าอะไรครับเทคโนโลยีนะครับเมื่อประมาณนักเพี้ยน4ปีก่อนน่ะคาร์บอน30เป็นอะไรที่แบบว่าจะอยู่ในร้านแพงๆนะครับ 4-5,000 นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ 2,000 กว่าบาทคาร์บอน30ได้นะครับแล้วก็เล่นเปลี่ยนคาร์บอนไปนะครับแต่ว่าตัวท็อปเมื่อ4นะครับหรือ3ปีก่อนอ่ะเฮ้ยคาร์บอน30มันเป็นแบบอะไรเรื่องของวัสดุไงดังนั้นนะครับสิ่งที่จะบอกก็คือว่าในเรื่องของวัสดุอ่ะตัวท็อปของเมื่อ3หรือ4ปีก่อนอ่ะมันได้เท่ากับอะไรครับ ในรุ่นของธรรมดาอยู่แล้วนะครับใน rate ธรรมดาอยู่แล้วแต่นะครับมันก็จะมีความ ต่างกันนะครับคือในเรื่องนะครับของเขาเรียกว่าอะไร ดีไซน์จ้าตัวละ 4-5,000 สมัยก่อนนะครับที่เขาลดลงมาครึ่งนึงเนี่ยเฮ้ยมันก็จะมีดีไซน์นะครับอย่างเช่นทรงตัดเพชรแล้วก็วัสดุนะครับที่ออกหน้าออกมาคำนวณนะครับได้พิถีพิถันแล้วก็ดีกว่าในของไอ้ 2,000 กว่าบาทในปัจจุบันนะครับซึ่งมันจะมีเรื่องของความพิถีพิถันนะแต่นะครับมันก็จะมีนะครับในเรื่องของเนี่ยตัวนี้นะจ๊ะกับนะครับด้ามนะครับในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อนะพี่ไปดูแล้วล่ะไม่ว่าต่อให้ตัวท็อปตัวไหนนะครับเนื่องจากยังเป็นเทคโนโลยีเก่าอยู่นะครับก็ยังเป็นแบบไม้อยู่นะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นพวกอะไรครับ คาร์บอนนะครับหรือว่าเป็นแบบพลาสติกแบบเกรดพิเศษนะครับซึ่งนะครับในระยะยาวนะครับเวลาเราตีเราไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้แตกเพราะหลายคนนะครับ อาจจะเห็นนะครับว่าเวลาคนที่ตีแบตแรงๆอ่ะมันนะครับหักนะครับ ตรงนี้มันหักสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะเป็นไม้นะครับ แล้วก็แบบเหงื่อเข้าไปซึมเรื่อยๆนะครับแล้วก็พัน grip ไม่ดีเนี่ยพอเหงื่อเข้าไปเนี่ยโดนไม้เยอะๆนะครับมันก็เกิดการแตกกรอบนะครับเวลาเขาตีแรงๆไปปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการหักแต่ยุคใหม่เขาแก้ปัญหานะครับ โดยการใช้นะครับเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ใช้นะครับเป็นพลาสติกแบบเกรดพิเศษดังนั้นการหักจากการตีเงี้ยไม่เกิดแล้วนะครับ ในแบบอะไรในยุคใหม่นะครับ ในช่วงปี 2 ปีมาเนี้ยดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณยังอยากได้แบบอะไรฟังก์ชันอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องในราคาครึ่งราคานะ คุณอาจจะต้องรออีก 3-4 ปีนะครับถ้าเกิดคุณต้องการแบบลดราคานะครับ แต่ว่าใน rate เนี้ยถ้าเกิดต้องการเทคโนโลยีคุณก็ต้องจ่ายแบบอะไรเกือบเต็มอยู่นะครับราคาเต็มอยู่นะครับ ก็ถามว่าดีไหมล่ะเฮ้ยพี่ก็บอกว่าดีนะ รวมถึงได้ feeling แบบอะไรแบบ เยอะมากอ่ะ เพราะว่าจะบอกนะครับว่าแม้บางอย่างอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ รุ่นใหม่ไม่ผลิตนะพี่ไปเจอไม้แบบอะไรอ่ะของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งครับเฮ้ยแบบเป็นสายบุกอ่ะแล้วมันมีความกระด้างที่สูงมากนะเนื่องจากใช้เทคโนโลยีเก่าอ่ะ เป็นแบบ ไอ้ตัวนี้แบบหนาๆนะครับ แล้วคาร์บอนแบบเกรดแข็งๆอ่ะแบบเฮ้ยตีแล้วโคตรกระด้างอ่ะ แต่นะครับถ้าคุณเป็นสายบุกนะ คุณเนี่ยต้องการไม้กระด้างอย่างนั้นนะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันนะครับ คนไม่ค่อยเล่นแบบสายบุกแบบกระด้างขนาดนั้นนะครับเขาอะเล่นบุกไหมบุก แต่ว่าต้องมีเทคโนโลยีนะครับที่ลดความกระด้างให้เขานะครับในเรื่องของคาร์บอนในเรื่องวัสดุอะไรเข้ามาเนี่ยเฮ้ยมันก็จะแบบว่าอะไรครับ ความสั่นสะเทือนจะน้อยกว่านะครับนี่ก็เป็นเรื่องของอะไรครับรสนิยมด้วยเพราะถ้าเกิดคุณนะครับยังใช้แบบอะไร feeling แบบโหดๆนะครับแบบสมัยก่อนอยู่อ่ะก็แบบเรียกว่าอะไรครับสมัยนี้ขายไม่ได้นะครับคนจะชอบตี ตบมันมีไหมมันก็มีแต่ถามว่าคนที่ชอบตีตบว่า feeling แบบมันต้องสะเทือนแบบเถื่อนๆแบบยุคก่อนเนี่ยมันไม่ได้มันขายไม่ได้ครับแบบเฮ้ยหลายตัวแบบจับแล้วเฮ้ย feeling แบบสมัยก่อนเลยสมัยก่อนเลยแบบว่าเฮ้ยคือสมัยเนี้ยแบบต้องมีความนิ่มนวลอะไรเขาบ้างนะครับ ก็สมัยนี้พูดตรงนะว่าใครซื้อไม้สมัยนี้ค่อนข้างที่จะว่าอะไร คุณเล่นน่ะแต่ว่าความกระทบกระเทือนถึงข้อมือถึงอะไรคุณเนี้ยจะน้อยกว่านะครับ ในยุคก่อนนะเพราะว่าเขามีวัสดุแบบเพื่อ soft แรงให้ แต่ว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกถึงแรงเวลาตีนะเพราะว่าแรงรู้สึกเวลาตีก็มีอยู่แล้วอะแต่ว่าให้การสั่นสะเทือนขึ้นมาเนี่ยมันจะน้อยกว่าแล้วก็ทำให้ ดูแลสุขภาพเราได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับถ้าเกิดใครอะไรยังมีความชื่นชอบนะในเทคโนโลยีแล้ว feeling แบบเดิมๆก็ซื้อได้นะเพราะว่ามันก็มีปัญหานะเขาก็เปลี่ยน grip ให้เรานะครับ เพียงแต่ว่า คุณจะชอบหรือเปล่าล่ะเพราะพี่นะครับไปเจอบางตัวแล้วชอบนะชอบนะแบบ feeling สมัยก่อนที่แบบว่า หาไม่ได้แล้วแบบ ปุ๊บนะครับ ไปเจอไม้บุกอ่ะลองฟาดไปปุ๊บ โอ้โหแบบโคตรแข็งอ่ะ ขนาดแบบ เปล่าๆแบบไม่มีเอ็นอ่ะ ตีไปฟุบขวดเงี้ยปุ๊บ ยังแข็งขนาดนี้แล้วถ้าเกิดอยู่ใส่เอ็นนะแล้วฟาดไปแบบตบเนี่ยแบบโอ้โหแบบกระด้างถึงมืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะเพราะว่าก็จะมีหลายแบรนด์นะที่เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับอย่างเช่นอะไรวิกเตอร์นะครับ SB 12ใช่ไหมสวาน12นะครับไอ้ตัวนั้นน่ะก็ยังแบบเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับแต่ว่าของบางเจ้าก็แบบว่าอัพไปเรื่อยๆไงดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะใช้ไม่ได้มันจะใช้ได้นะเพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะเป็นแค่เทคโนโลยีเก่านั่นแหละแต่ถ้าเกิดคุณตีทั่วๆไปไงคุณก็จะได้แบบว่าของดีราคาถูกนะครับซึ่งคุ้มมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับเป็นเล่นแบบสายแข่งขันน่ะก็ยังอยากให้ซื้อแบบอะไรยุคใหม่อยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครอ่ะที่เริ่มเล่นมาแล้วอยากได้ไม้ดีๆนะคุณก็ลองไปดูพวกนี้นะครับแบบลดขึ้นราคาก็ถือว่า เป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะเป็นตัวท็อปของสมัยก่อนน่ะก็ นักกีฬาใช้ด้วยนะนักกีฬาใช้ด้วยนะจ้าดังนั้นเนี่ยก็การันตีความสามารถได้นะว่าเฮ้ยมันทนมือทนไม้อ่ะโอเคครับจบที่เพียงเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ